สเวตเตอร์ต้องเข้า ทำไมพี่อาร์ตเขาได้ยินเสียงกูทำไมมึงไม่ได้ยินเสียงกูวะ โอ้โห เอาเยอะ
อยู่ทำอะไรอยู่ไปตั้งนานแล้วอ่ะ
มาตัดเลย ไม่รอช้าสเวตเตอร์คอกลม
อะไรปะ
ตัดเลยตัดเลย
เบิร์ดคำที่ว่าเอิม
ป้ายนี้สวยนะไม่ค่อยได้รีวิวมีลูกค้าประจำมาซื้อกัน ตลอดเลยนะจ๊ะสเวตเตอร์คอกลมเกรด A นะคะลูกค้า 3,900 บาทพอใครเงินไม่พอ มีรุ่นโปรให้
มุกก่อน
3,500 ด้วยนะคะแต่ว่ารุ่นเนี้ย
ว่ายืมมุกก่อน
3,900 ดูสีก่อนลูกค้าสีแบบโอ้โหนี่ป้ายเขียวไม่ใช่ ดูสีดิโอ้โหคือสดใหม่กริบใหม่กราบนะคะขอแบบ คนที่ชอบผ้าสะอาดสะอาดอ่ะอุ้ยตัวแรกก็สวยแล้วป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เห็นไหม
เยี่ยว
เนี่ย
แย่
ตัวที่สองก็สวย ตัวที่สามก็สวยโอ้ย อ่ะ นี่ก็ได้วางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีใครรับกระสอบใหม่แจ้งได้ใครซื้อเยอะลดให้อีกนะคะ อู้ใหม่ป้ายห้อยเนี่ยลูกค้าถ้าใหม่ก็คือใหม่นะคะเกรด A คือเกรด A
Forever
Forever ป้ายยังอยู่ค่ะตัวนี้เป็นแบบไม่มีหมวกเมื่อกี้เรารีวิวแบบมีหมวกกันไปฟิลล่าจ้า
เอาไหม
มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนกันลูกค้า
ได้อยู่แล้ว
ต้องลุ้นนะคะแต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือความสะอาดอุ้ยตัวนี้น่ารักเป็นไอ้นี่ไงสนุปปี้ร็อกร็อก
สนุปปี้
แยกเลยใครเอารีวิวนะคะ แจ้งได้เลยมีสีพื้นมีสกรีนมีปัก
เฮ้ยวันนี้เตือนเว้ย
เหรอ
เตือนนะ
เพิ่งจะแจ้งเตือนในรอบกี่ปีวะเนี่ยไนกี้ตัวนี้หล่อๆคอ
เออให้จะเตือนเนี่ยเพิ่งเตือนนะ
ของผมไม่เตือน
ปก รับรีวิวใช่ค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะพี่อะไรเนี่ยน้ำเหรอ ปักหมุดไม่ได้ส่งฟรีใช่ค่ะลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมลูกใหม่ไม่ฟรีทักแชทมาเลยลูกค้าขา นี่งานปักนะคะ
อืม
3,900ใครจะเอาสั่งมาได้เลย
อ่ะเบนไปเอารถมาขับอ่ะ
ใช่อนาคตนะ
เนี่ยงานปักมาอีกแล้ววินเทจน่ารักน่ารักค่ะ
ใครเอารถมึงมาขับอ่ะ เนาะ
สีน่ารักจังเลย
นอนสบายแล้วอย่างนี้
ล้าง ไม่ให้แจ๋วเอามาล้างไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนี้ Topshop ป่าวะอ้วนขอดูหน่อยดิ Topshop ปะ เหมือน Topshop เลยอ๋อไม่ใช่ มา
เก็บป๊อปคอร์นแทน
ต่อเลยครับ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะงานจัดสะอาดลูกค้าป้ายเนี้ยใครชอบความสะอาดเนี่ยวินเทจมาอีกแล้วนะคะคอปกน่ารักน่ารักก็มีนะคะ ตัวแบรนด์ไม่ได้ดึงออกค่ะลูกค้าเราจะแยกไว้ แล้วก็ให้ลูกค้าแคปตอนท้ายคลิป แยกไว้ให้ลูกค้า capture ตอนท้ายคลิปนะคะ ได้ทุกตัว
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ได้ทุกตัวค่ะเพราะเราโชว์ทุกตัวเนี่ยเห็นไหมในกล้องก็จะเห็นเลยมุมกล้องก็จะเห็นเลยนะคะ ได้ทุกตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะไว้ให้แคปตอนท้ายคลิปนะคะ เฮ้ยตัวนี้คอปีนน่ารักจังเลย ถ้าเป็นลูกค้าที่แบบไม่ทราบก็จะเข้าใจว่าดึงออกอะไรเงี้ยเนาะแต่ไม่ได้ดึงออกนะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้แคปตอนท้ายคลิปได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักเนี่ยแบบเนี้ยหัวผ้านะสวยมากเลยนะของจริงอะ ไอเหมียวไปไหน เอเวอร์ลาสนะตัวนี้ ใครจะเอาคอกลมสั่งคอกลมได้เลยใครจะเอา hood สั่ง hood ได้เลยหรือใครจะขายคู่กันสั่งคู่กันส่งวันนี้นะอุ้ยตัวนี้สวยมากเลย
สวยมากผ้าดีเลยดูดิ
ใครโอนยอดวันนี้ก็ส่งของวันนี้นะจ๊ะ นี่ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยอุ้ย ใครชอบใหม่ๆสะอาดสะอาดเล่นได้ลูกค้า ป้ายนี้ลูกค้าประจำติดใจกันเยอะนะคะสั่งกันตลอด บางทีเราไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ 3,900นะคะใครจะซื้อเหมาเหมานะคะ ทักมาได้เลย
คริสต์มาสคริสต์มาส
โอ้ยตัวนี้น่ารักมากคอปกคริสต์มาส ไว้ถ่ายรูปหน่อยนะคะ ป้าย Morning Sun ปะใช่ใช่ใช่ Morning Sun
แค่นั้น
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปหน่อยเนี่ยงานปักนะคะพวกงานปักแบบนี้ลูกค้ามันจะได้ราคาเนาะไปคัดไปแยกเอานะคะ
เนี่ยงานปัก
เนี่ยมีหลายตัวนะกระสอบนี้ มันมีให้ลุ้นนะคะลูกค้าคืองานกระสอบมือสองมันแบบละตัวอยู่แล้วไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีทั้งแบบ ตัวธรรมดาตัวปักตัวสกรีนนะคะ ตัวไหนสวยลูกค้าก็อัพราคาหน่อย ตัวไหนไม่ค่อยสวยก็ขายถูกลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ขาดทุนนะลูกค้าลูกหนึ่งมันมี100 กว่าตัวนะ ตกตัวประมาณ30 กว่าบาท ขายได้กำไรอยู่แล้วนะคะ พิงค์
นี่จะทิ้ง
ตัวนี้อาร์มี่ไอเหมียวเองแยกไอตัว งานปักงานไอนี่ออกมาให้พี่ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวเพิ่งเก็บ ที่ไม่ได้แยกเมื่อกี้3,900นะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยใครหาสเวตเตอร์นะคะ เรามีทั้งสเวตเตอร์ hood มีทั้งสเวตเตอร์คอกลมนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลย สินค้ามีพร้อมส่งนะคะซื้อเยอะลดได้ทักมาเลยค่ะ ขอปกอุ้ยใหม่ๆป้ายยังห้อยอยู่เลยนะคะตัวนี้ พิงค์ ใครมีเวลาเอาไปซักเอาไปรีดยิ่งใหม่นะคะลูกค้า ยิ่งจะใหม่กว่านี้ถ้าซักถ้ารีดนะคะ
เจ้ไปไหนวะยังไม่มาเจ้
เจ๊กำลังเข้ามา
คิดถึงไหมเนี่ย
อุ๊ยคอปกมาอีกแล้วเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเขาทำราคาได้200เห็นลูกค้าไลฟ์ขายกัน200นะคะไลฟ์สด
สวย
อุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะเดี๋ยวลูกให้เขาโฟกัสก่อนได้ไหม
อ๋อ
วางทับเลยยังไม่ได้โฟกัสตัวนี้เลยนี่งานปักนะคะ
น้องอะไรนี้
นี่
สองลูกเลยเหรอ
สองลูก
ที่เดียวกันใช่ไหม
ตัวไหนสวยมากก็อัพราคากันเอาลูกค้าจ๋า เอ้ยไอ้แคร์ ขอไอ้นี่กล่องนึงหน่อยดิให้ลูกค้าคนนี้นะ ต้องไอ้ถ่ายยังไงอะ
ซี่ไง
นี่ไงเปล่าพี่เขาถ่าย
ซี่ถือ
ไม่ใช่อันนี้พี่อีกคนนึงแต่ว่าที่ฉันบอกเธอวันนั้นน่ะ ว่าที่เขาซื้อบ่อยๆอ่ะ
มกได้บอก
อะไรนะ ถ่ายรูปกับลูกค้าเหรอ
ใช่บอกพี่
เอาไปส่งให้ไงส่งให้
ส่งให้พี่ยอดก็ได้
ยอด
สั่งของกันได้ปกติเลยนะคะลูกค้าจ๋า
รัสเซล
กล้องก่อน รัดเซล ป้ายโลกอะนะมี ตัวนี้ก็น่ารักอุ้ยสีเขียวเนี่ยแบบใส่วันคริสต์มาสน่ารักมากเลยลูกค้า
มาสีแดง
ตอนใส่วันคริสต์มาสเลยดิ
นี่ไง
อะไร
สีแดง ชอบ ชอบเป็นการส่วนตัว
ให้เบน ชอบสีแดงเห็นสีแดงอะไรก็เป็นสีแดงไม่ได้เขาจะแบบตื่นเต้นนะคะ
ชอบเป็นการส่วนตัว
อ้าว บ้านไหนสีแดง
ชอบเป็นการส่วนตัว อุ้ยตัวนี้น่ารักมากอุ้ยลูกค้า ขอดูใกล้ๆหน่อย ลูกค้าตัวนี้ปังมากตัวนี้น่าจะอัพราคาได้สูงเหมือนเป็นเหมือนผ้าทวิตเลยแล้วก็ปักเนี่ย ปักแบบเนี้ย
ใจเย็นดิเบน
ไม่
ลูกค้า
จะจัดทรงผมไม่เห็นคอมันไง
โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองเบน ชอบเล่น กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2นะคะ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ใครจะมารับเองขอ location ได้เลย มีหน้าร้านมีแผนที่ให้นะคะ โอ้ อะไรหล่อๆเลยเว้ย ตัวนี้เด็ดมากลูกค้า แชมเปี้ยนยังใหม่ขอหน่อยจ้า ลูกค้าดูแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ มือฉันไป โดนหมึกโดนอะไรด้วยไหนวะ ถ้าเหมือนเมื่อกี้มีเห็นปักที่แขนนี่ แชมเปี้ยน มันมีแบรนด์ให้ลุ้นนะลูกค้าอ้าวรีวิวหลุดขอนะคะพี่ชัย ก็แฟนตัวยงสเวตเตอร์คอกลมอยู่ช่วงนี้ ได้เลยเดี๋ยวให้คิว2นะพี่ชัยคิว2นะคะ <coughs> อยากได้กระสอบใหม่ก็สั่งกระสอบใหม่กันได้เลยนะครับ อุ้ยน่ารักพี่ชัยเคยซื้อป้ายเนี้ยหรือว่าหนูขายแต่ป้ายแดงให้พี่ชัยป้ายเนี้ยหนูไม่ได้รีวิวมาเดือน2เดือนแล้วแหละเพราะว่า มีลูกค้าประจำมายกตลอดไงหนูก็เลยไม่ค่อยรีวิวลี โอ้เดี๋ยวดูวินเทจตัวนี้อย่างหล่อไนกี้วินเทจลิ้นแดงด้วยขอดูใกล้ๆหน่อยครับไม่ใช่ ไนกี้วินเทจครับมาเดี๋ยวเรียงให้ดู นี่มีข้างล่างอีก ยกออกเลยก็ได้
บอกเลยนะ
มันมีข้างล่างอีกที่เราไม่ได้แยกแต่แรกอ่ะ เดี๋ยวเรียงให้ดูลูกค้าว่ากระสอบนี้มันก็จะได้ประมาณนี้ สาเหตุที่แยกไว้ก็เพราะว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยค่ะเราจะมาวางเรียงให้ลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อะไรอ่ะไม่เอามั้ง
โอ้ยเป็นน่ารักเลย
ไม่เอา ไม่เอาเห็นไหมต้องอะไร ไม่เอาเรื่องเลย เอาอ่ะ เอาไหมเอาเว้ย ดูดีดูดีไม่เอา
เขียนไม่สวย ลองวางดูกัน อะไรตกใจหมดเลยพี่นาย สะดุ้งแรงจัง
โอ้โห นี่มุกแค่อย่างงี้
ก็ไปแล้วเหรอ
ผวา
อ้าวสีเดียวกัน
มีลูกมีเมียได้ไงวะนี่แตะนิดแตะหน่อยนี่จะดุ้งคึกคักคึกคักหมดเลย
สรุปว่าที่เราไปกินหมูกระทะเนี่ยเป็นอะไรกับ พี่นายนะ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนอะพี่เจครับปรับกล้อง ให้หนูหน่อย โอเค
โอ้โห
พี่ชายลูกค้าโอนแล้ว ขอบคุณลูกค้าค่ะ
อันนี้อ่านยังโกดังอยู่ไหนเนี่ย
อ่านแล้ว
โอเค
โอ้ หัวผ้ายาวลงมาถึงนี่เลยเหรอ
มาแล้ว เลย มือดีแห่งพระนคร
เรารีวิวของเจ้ได้ดีกว่า
ฮะ
รีวิวของเจ้
ไม่เดี๋ยวเราก็นี่เลยมารีวิวนี่เลยไหม
ลืมของเจ้รีวิว
เออนะ
โอ้พี่ดูดิเนี่ยอันนี้เฉพาะหัวนะ เชิ้ตสก๊อต ผ้าสำลีเหรอพี่ อันนี้คือเลี้ยงให้อุ้ย แต่มันล้นออกมาแล้วอะ
สวัสดีค่ะเจ๊
หนูล้นออกมานะพี่
ค่ะ ได้ยินสวยแล้วมุก
สวยมากตัวนี้เป็นผ้าทวิต เหมือนผ้าทวิตอะ
ตัวกลางอะอะไรวะนะ สีกลางอะ
มีงานเชิ้ตสก๊อตไหมจ๊ะ
อ่านกัน
อาบแล้ว
อืม
ไม่น่าเลย
เจ๊ขายดีจังเลย
ขายดีมาก ขายวันละลูกพอ
ขายวันละลูก โอ้โหเนี่ย
โมเข้าใจปะเจ๊ขายวันละลูกพอ
ลูกค้ามาหน้าโกดังนะมาทุกวันขายได้วันละกระสอบ
มาจ้ะ ถูกไหม
ลายสก๊อตมันมีหลายผ้า ลูกค้ามันมีผ้าสำลี มันมีผ้าคอตตอนอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าลองระบุให้หน่อยนะคะสเวตเตอร์
ครับผมเซเลเตอร์
ดูอะไหนอะก็เจ้าของกระสอบเราอยู่ไหมเนี่ย
โอนแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้คือเรียงให้ดูว่าแบบเนี่ยกระสอบหนึ่งเราก็จะได้ประมาณนี้
จอย หยุด
อันนี้เรียงเฉพาะหัวผ้านะ ยังไม่หมดด้วย ยังมีฟิลล่า ยังมีสนุปปี้ ยังมีอย่างอื่น แต่ว่า เรียงแค่นี้ให้ดูแค่นี้ก่อน <laughs> อ่ะ ใครจะเอาแบบนี้บ้างนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอ ป้ายนี้นะ ป้ายเขียว 3,900 นะคะ ใครอยากได้สเวตเตอร์คอกลมแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลย ขอบคุณค่ะ
แม่เลย